สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญานะคะแน่นอนค่ะวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกากว่าๆแบบนี้นะคะถ้าเจอกับอ้อมเราเริ่มคุ้นกันแล้วค่ะมหัศจรรย์แห่งปัญญาเป็นรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะได้พบกับความสุขความสงบที่เกิดขึ้นในใจเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะเริ่มต้นกับช่วงของปัญญาสร้างสุขค่ะ นมัสการท่านเจ้าคุณค่ะ
จ้าจ้า
ขออนุญาตนั่งนะคะ
เจริญพรนะนั่งตามสบาย
ค่ะท่านเจ้าคุณสบายดีนะคะ
จ้าจ้า
ก็ช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงวันแม่วันอะไรอย่างนี้ตั้งเยอะแยะนะคะ
อืม
อ้อมว่าตอนนั้นที่อ้อมคุยไปตอนนั้นคุยกับหลวงพี่โบ๊ทก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิต มุมมองกับคุณแม่นะคะแต่เอาว่าแม่อย่างเดียวคงไม่พอค่ะ
อืม อืม
มันน่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยวันนี้ก็เลยอยากจะถามท่านเจ้าคุณเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวค่ะว่า เราจะทำยังไงให้ครอบครัวเราอยู่กันแล้วแบบมีความสุขเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราเหมือนเราจะเห็นว่าครอบครัวเรากำลังจะมีความสุขแต่มันไม่มีนะคะ มันเป็นเพราะอะไรไม่ทราบเลย
คือเรื่องครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องของความเข้าใจกัน
ค่ะ
อันดับที่หนึ่งเลยนะ
ค่ะ
เรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องรอง
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าความรักเป็นที่หนึ่ง
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นรักลูกพ่อก็รักลูก
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็รักลูกแต่ว่า
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยแย่งความรักเกรงว่าลูกจะไม่รักตัวเอง
อ๋อ
เช่นแม่ก็ตามใจลูก
ค่ะ
พ่อก็ตามใจลูกในที่สุด
ค่ะ
ลูกก็ได้ใจพอได้ใจก็เสียคน
ค่ะ
ยิ่งบางครอบครัวเนี่ย ที่พระอาจารย์เห็นก็คือว่า ครอบครัวแตก
ค่ะ
หมายความว่าลูกอยู่กับแม่
ค่ะ
นานๆเสาร์อาทิตย์เอาไปฝากไว้กับพ่อสักวันหนึ่ง
ค่ะ
พอได้เล่นกัน
ค่ะ
อันเนี้ยแบบเนี้ยมีปัญหาละ พ่อก็อยากจะให้ลูกรักตัวเองแม่ก็เกรงว่าพ่อจะแย่งลูกไป
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะทำให้ลูกเนี่ยงง
ค่ะ
ครอบครัวไม่อบอุ่น
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะแยกกันอยู่
ค่ะ
ก็สามารถทำให้ครอบครัวอบอุ่นได้
มันไม่จำเป็นว่าคำว่า พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวจะต้องให้เด็กคนนั้นเป็นเด็กบ้านแตกแล้วไม่มีความสุขใช่ไหมคะเพราะอ้อมเนี่ย
ฮะ ไม่จำเป็น
อ้อมก็พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่อ้อมก็รู้สึกว่าแม่ก็เลี้ยงได้นะคะ
ฮะ เลี้ยงได้ บางทีเนี่ยเขาเรียกว่า แม่เนี่ยเป็นทั้งพ่อและแม่
ค่ะ
พ่อก็เป็นพ่อด้วย เป็นคุณแม่ด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วพ่อแม่ลูกที่อยู่บ้านด้วยกันหรืออาจจะเป็นแม่กับลูกหรือพ่อกับลูกก็แล้วแต่ที่ชอบมีปัญหากันนะคะท่าน
ฮะ ฮะ
มันจะยังไงคะเวลาที่พ่อแม่มีปัญหากับลูกอะค่ะ
คือพ่อแม่ที่อยู่ด้วยกันและมีปัญหากับลูกนะฮะ
ค่ะ
ต้องดูสักนิดหนึ่งว่าบางทีเนี่ย เปรียบเทียบว่าครอบครัวเราพ่อแม่ยังไม่ได้แยกจากกันนะ
ค่ะ
กับอีกครอบครัวหนึ่งเขาแยกไปแล้วเขาก็โหยหาความรัก
ค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะ
เราเนี่ยอยู่ด้วยกันแท้ๆยังโหยหาความรัก
ค่ะ
ยังโหยหาความเข้าใจอยู่ ก็แสดงว่าเรายังไม่มีวิธีทำ
ค่ะ
อาตมาเห็นบางครอบครัวก็ มีปัญหา
ค่ะ
ปู่ย่าหรือตายายเลี้ยงหลาน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็ติดหลาน พอติดหลานปั๊บก็ตามใจหลาน
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่เองก็บ่นแหละบอกว่ายายนี่แหละ ยายเนี่ยชอบตามใจหลาน
ค่ะ
อยากได้อะไรซื้อให้อะไรเงี้ยนะอยากขอเงินให้หมดเลยบางทีเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็น
แต่จริงนะคะ
<laughs> ไม่กล้าให้จริงๆ
แต่จริงเขาบอกว่าอย่าให้ยายเลี้ยงหลานอย่าให้ย่าเลี้ยงหลานนะจะเป็นรุ่นที่ตามใจกว่าตามใจลูกอีกเพราะอะไรอะคะท่านเจ้าคุณ
ใช่ ใช่ฮะ เพราะว่ายายเนี่ย เคยทำผิดพลาดกับลูกมาแล้ว
อ๋อเรียนรู้มา
<laughs> คือเคร่งครัดแบบเต็มที่เลย
ค่ะ
ซึ่งตรงเคร่งครัดเนี่ยได้ดี
ค่ะ
ทีนี้ก็มีความรู้สึกว่าโอ้ พอมีลูกอีกคนหนึ่งคือหลานเนี่ยฉันจะให้ฉันจะให้ฉันจะให้เขาเรียกว่าทำให้ตัวเองมีความสุขทำให้หลานมีความทุกข์
อ๋อหลายๆครั้งเนี่ยมันเกิดจากสนองความสุขของตัวเอง
ถูกต้องเลย
และเข้าใจว่านี่คือความสุขของหลาน
พ่อแม่ที่สนองความสุขของตัวเองในการเลี้ยงลูกนี่นะ ลูกเสียคนนะ
อ๋อจริงอ่ะ
ลูกเสียคน
ก็ใช่
ทุกครั้งที่เราคิดว่านี่คือการเลี้ยงลูกการเลี้ยงคือการทำยังไง บ่มอบรมบ่มเพาะปลูกฝังจริตนิสัยใจคอกิริยามารยาทชาติตระกูล
ฮะ
12 อย่าง
อีกทีได้ไหมคะ
อบรมบ่มเพาะปลูกฝังจริตนิสัยใจคอกิริยามารยาทชาติตระกูล12 อย่างเลย
อบรมบ่มเพาะ
ทั้งอบทั้งรม
รมนี่หมายถึงว่าเหมือนลมควันอย่างเงี้ย
<laughs> รมควันเพื่อให้มันนุ่มมันสามารถดัดได้ง่าย
โอ้ย
บ่มเช่นบ่มของที่มันยังไม่สุกก็บ่มซะหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เพาะก็เพาะให้มันงอกขึ้นมา
อ๋อคือมันไม่ใช่ว่าการที่เอะอะก็ อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้อยากให้ลูกมีไอ้นี่เราคิดว่านี่ดีเนี่ย
เดี๋ยวนี้ซื้อ iPad ให้ลูกเต็มไปหมดแล้ว
โอ้เพื่อนอ้อมอะค่ะซื้อให้ลูกเต็มเลยค่ะ
ตัวเล็กตัวน้อยมีหมดแล้ว
โอ้4 ขวบเล่นแล้วภูมิใจนะคะว่าโอ้ยลูกฉลาด
ก็ถูกแล้วไง <laughs> ลูกจะได้ถูกเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันดึงเอาความสามารถไปหมดเพราะว่ากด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 ในที่สุดเขียนหนังสือไม่ได้
<laughs>
ได้แต่ดูรูปอ่านก็ยังไม่ออกเลย
แต่มันต้องมีข้อดีบ้างสิคะ
ข้อดีคือมีข้อมูลสนุกสนานเพลิดเพลินไม่ต้องวิ่งตามว่าลูกจะไปไหนเพราะมันจะหยุดนิ่งเลย
อ๋อไม่เหนื่อยยากกับการวิ่งตามลูก
โอ้โหง่ายมากเลยเลี้ยงลูกแบบนี้
เอาไปนะลูกนะจ๊ะ
ใช่
หยอดตุ้มเข้าไป
หยอดตุ้มเข้าไปลูกอยู่ตรงนี้นะคอมพิวเตอร์ iPad นะเด็กมันจะ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงมันจิ้มอยู่ได้เพราะมันเพลินโลกมันกว้างกว่าที่นั่งรถไปดู
แล้วอย่างนี้เราจะเรียกได้ว่าเด็กมีคือเด็กจะมีสมาธิได้ดีกว่าไหมคะกับการที่เขาสามารถนั่งอยู่กับ iPad 3 ชั่วโมง
เขาไม่มีสมาธิเพราะว่าสมาธิเขา
แล้วทำไมอะไรทำให้เขาดึงได้3 ชั่วโมงคะ
3 ชั่วโมงนั้นมันเป็นการทำให้จิตเขาวอกแวก
ค่ะ
แต่มีเครื่องดึงไป เขาเรียกว่ามีสมาธิด้วยการปรุง
อ๋อเข้าใจละ
สมาธินี่ต้องเกิดจากการไม่ปรุง
มันไม่ได้จดจ่อกับสิ่งเดียวด้วยใจที่นิ่งแต่เป็นตัวล่อที่มีเป็นระยะใช่ไหมคะ
มันไปเรื่อยๆสังเกตไหมว่าเด็กไม่ได้อยู่กับเรื่องเดียวนะ ถ้าเด็กอยู่กับทีวีเด็กก็จะกดไปเรื่อยกดไปเรื่อยรีโมทมันก็จะกดไปเรื่อยถ้าอยู่กับวิทยุเด็กก็จะหมุนไปเรื่อย
ค่ะ แต่บางทีเนี่ยมันเป็นเพราะว่า พ่อแม่เล่นก็อยากให้ลูกเล่นด้วยใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ฮะ
พ่อแม่ก็ต้องลงทุนใช่ไหมคะพระอาจารย์กลับไปที่พ่อแม่เองก็ต้องกลับไปที่การเขียนหนังสือ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
การอ่านหนังสือให้ลูกฟังไหมคะ
ถูกต้องเลย ถ้าอยากให้ครอบครัวอบอุ่นนะพระอาจารย์แนะนำ
ค่ะ
ง่ายๆหนึ่ง
ค่ะ
อ่านหนังสือด้วยกันกับลูกๆถ้าลูกยังเล็กอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ให้มีความรู้สึกว่าหนังสือที่เขาอ่าน หนังสือที่ลูกดู เป็นอันเดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่ ที่เคยดูเคยอ่านนี่ตอนนี้หนังสือเล่มนี้แม่ก็เคยเรียนนะเด็กก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อไปโรงเรียนก็มีครู
ค่ะ
มาที่บ้านมีคุณครูช่วยมีพ่อแม่เป็นครูเขาจะมีความมั่นใจอีกทีหนึ่งประการที่สองก็คือว่า
มีพ่อแม่ ค่ะ
ให้มีเวลาเล่นด้วยกัน บางบ้านเนี่ย มีสนามหญ้า
ค่ะ
ก็สามารถที่จะถอดรองเท้าวิ่งเล่นกับลูกได้สุนัขได้อะไรได้ให้มีกลางแจ้งอ่ะพูดง่ายๆกีฬากลางแจ้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันที่สาม ลองดูนะมันจะให้ความรู้สึกพิสดารมาก
คือ
ก็คือว่าถ้าไปสนามกลางแจ้งไหนก็ตามทีสวนสาธารณะ
ค่ะ ค่ะ
ลองเอาเสื่อปูแล้วก็นอน ดูกิ่งไม้ที่มันใหญ่ โอ้โหมหัศจรรย์นะ
ค่ะ
เช่นต้นจามจุรีที่สวนรถไฟเนี่ยมหัศจรรย์มาก
ค่ะ ค่ะ
นอนดูแล้วโอ้โห ธรรมชาติมันยิ่งใหญ่ไพศาลกันขนาดนี้เหรอ
ค่ะ
โคนมันใหญ่แล้วก็ กิ่งก้านสาขามันแตกแล้วพ่อแม่ลูกนอนดูอธิบายให้ลูกดูได้
อืม ก็
ดูธรรมชาติ
แสดงว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมเมืองอาจจะสังคมเมืองแล้วก็มีสวนสาธารณะให้ไปแสดงว่า
ใช่ฮะ
หลักง่ายๆสักข้อหนึ่งสมมติมันมีอาจจะต้องหลายข้อวันหลังอาจจะต้องพูดคุยกับพระอาจารย์ใหม่นะคะ
ฮะ
อันนึงคือการลงทุนของพ่อแม่และการให้เวลา
ใช่ฮะ
กับครอบครัวเราอาจจะเป็นครอบครัวที่ไม่ได้เป็นครอบครัวสมบูรณ์หรือยังไงก็แล้วแต่แต่น้อยที่สุดเราต้องหาเวลาให้กับลูกใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ หาธรรมชาติที่ดีให้ลูก
ค่ะ
หาการบำบัดที่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ที่เป็นการใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นธรรมชาติไม่ต้องมีเทคโนโลยี อย่างน้อยที่สุดเสาร์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งต้องมีวันหนึ่งที่มันปราศจากสิ่งเหล่านี้ ปิดโทรศัพท์มือถือปิดโทรทัศน์ปิดทุกอย่างเลยแล้วก็เล่นอยู่กับลูกให้ลูกอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมเขียนกลอนอ่านกลอนให้ลูกฟังมันมีความหมายมากพวกนี้
หรืออ่านการ์ตูนไปกับลูกก็ได้นะคะ
อ่านการ์ตูน ได้หมดเลย <laughs>
มันมีวิธีก็คือเราต้องมีเวลาที่เรามีทุกคนมีเท่ากัน
อืม
ใช้ด้วยกันเท่านั้นเองที่ผ่านมาเราอาจจะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
มีเวลาเท่ากันแต่ไม่ได้ใช้ด้วยกัน
ฮะ ก็มันลูกเราอ่ะ นี่ก็สามีเรานี่ก็คือภรรยาเรา แล้วทำไมเราจะ ไม่เห็นความสำคัญ บางคนงานสำคัญกว่าอะไรสำคัญกว่าแต่นี่มันคือของที่เราผลิตขึ้นมาที่เราคิดว่าเลือดเนื้อ
ค่ะ
ชีวิตอันเดียวกันเนี่ยเราต้องทุ่มเทลงทุนตรงนี้มาก
ค่ะในขณะเดียวกันน้องว่าเด็กๆเองก็ถ้าพ่อแม่พยายามปรับเข้ามาหาแล้ว
ๆใช่ฮะ
ก็ต้อง ลองปรับเข้าหาพ่อแม่ด้วยนะคะเราจะได้เป็นครอบครัวที่มีความสุข
ใช่ ใช่ฮะ ใช่จ้ะ
อยู่ในบ้านจะได้ไม่อึดอัดนะคะคราวนี้ขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ
เจริญพร